วันนี้น้องๆนักเรียนนักศึกษาเนี่ยเขาไม่ยอมนะที่จะให้ชีวิตเขาเนี่ยต้องจำนนอยู่กับสิ่งเหล่านี้สิ่งที่เขาออกมาเรียกร้องนี่ก็เพื่ออนาคตของพวกเขาเท่านั้นนะอย่างผมนี่ก็60 กว่าแล้วนะจะ70อย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรจริงๆนะตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่ผมก็ยังต้องสู้เพื่ออะไรเพื่อต้องการอนาคตที่ดีเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาไม่จำนนแน่นอนนะเขาไม่สยบยอมให้กับความไม่ยุติธรรมนะความไม่ยุติธรรมทั้งหลายนะครับความไม่เป็นธรรมทั้งหลายผมเชื่อว่าเขาต่อสู้เต็มที่แน่นอนและผมก็เห็นการต่อสู้ของพวกเขาทุกวันนี้เขาก็ต่อสู้อย่างเต็มที่เขาไม่ได้หวาดกลัวอะไรเลยนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมมากผม ต้องมีความหวังสิคุณความหวังมันก็อยู่ที่พวกเรานี่แหละเพราะคุณหนีไปไหนไม่ได้นะคุณหนีจากประเทศนี้ไม่ได้นะถ้าคุณไม่มีศักยภาพเพียงพอคุณไม่ได้มีความร่ำรวยเพียงพอที่คุณจะไปหาซื้อที่ดินอยู่ในต่างประเทศที่คุณจะไปเปลี่ยนสัญชาติยังไงคุณก็ต้องอยู่ในประเทศนี้ตราบใดที่คุณอยู่ในประเทศนี้คุณจะ จำนนให้เขากระทำกับคุณแบบนี้ต่อไปเหรอพวกคุณไม่คิดที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้เหรอคุณดูเด็กๆสิทุกวันนี้เด็กๆเขายังไม่ยอมนะคุณเห็นไหมเด็กๆทุกวันนี้น้องๆนักเรียนนักศึกษาเนี่ยเขาไม่ยอมนะที่จะให้ชีวิตเขาเนี่ยต้องจำนนอยู่กับสิ่งเหล่านี้สิ่งที่เขาออกมาเรียกร้องนี่ก็เพื่ออนาคตของพวกเขาเท่านั้นนะอย่างผมนี่ก็60 กว่าแล้วนะจะ70อย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรจริงๆนะตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่ผมก็ยังต้องสู้เพื่ออะไรเพื่อต้องการอนาคตที่ดีแล้วผมเชื่อว่าคนรุ่นใหม่เขาก็ต้องการอนาคตที่ดีแล้วเขาก็คงไม่ยอมหรอกครับแล้วผมเชื่อว่าเขาไม่จำนนนะเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาไม่จำนนแน่นอนนะเขาไม่สยบยอมให้กับความไม่ยุติธรรมนะความไม่ยุติธรรมทั้งหลายนะครับความไม่เป็นธรรมทั้งหลายผมเชื่อว่าเขาต่อสู้เต็มที่แน่นอนและผมก็เห็นการต่อสู้ของพวกเขาทุกวันนี้เขาก็ต่อสู้อย่างเต็มที่เขาไม่ได้หวาดกลัวอะไรเลยนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมมากผมชื่นชมจิตใจกล้าหาญของคนรุ่นใหม่ ต้องฝากไอ้การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยคนรุ่นใหม่น้องๆเยาวชนทั้งหลายเนี่ยเขาเป็นกำลังสำคัญในการเปลี่ยนแปลงในการเปลี่ยนผ่านนั่นแหละกำลังสำคัญเลยพวกเขานี่แหละและพวกเขานี่แหละครับจะเป็นคนดูแลประเทศต่อไปในอนาคตพวกเขาเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าในอนาคตพวกเขาก็คงจะเข้ารับผิดชอบบ้านเมืองในฐานะต่างๆนะแล้วแต่บทบาทความรู้ความสามารถของพวกเขาเหล่านั้นนะผมหวังเลยและผมเชื่อด้วยว่าประเทศก็จะต้องคนรุ่นใหม่เหล่านี้ครับ มันเป็นธรรมชาติมันเป็นธรรมชาติเมื่อก่อนผมอายุเท่าเขาเนี่ยผมเข้ามาเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ยก็มีหลายเรื่องหลายราวนะหลายครั้งหลายคราที่ผม ก็มีบทบาทแบบนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับด้วยวัยด้วยประสบการณ์แต่คุณต้องมองความจริงสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์เป็นเรื่องที่ถูกต้องไหมนะคุณอย่าไปมองบุคลิกของคนเนี่ยกริยาอาการของเขาเนี่ยนะครับอาจจะดูไม่น่ารักไปบ้างเนี่ยนะครับนะบางคนอาจจะรับไม่ได้บ้างเนี่ยแต่คุณต้องดูความตั้งใจของเขาสิสิ่งที่เขานำเสนอเนี่ยมันเป็นความจริงไหมเป็นเรื่องที่คนทั่วไปกล้าพูดไหมแล้วทำไมเขากล้าพูดเขากล้าทำสิ่งที่เขากล้าพูดกล้าทำนี่เขาต้องเอาอะไรเข้าไปแลกเขาต้องเอาอิสรภาพของเขาเข้าไปแลกเขาต้องถูกดำเนินคดีเขาต้องเสี่ยงชีวิตคนที่วิจารณ์เขากล้าทำอย่างเขาไหมคุณอายุมากกว่าเขาเยอะแยะคุณกล้าพูดกล้าทำอย่างเขาหรือไม่แล้วคุณไปมองดีๆสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นความจริงไหมหลายเรื่องหลายราวเนี่ยที่หลายคนเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็เก่งแค่ไปนินทาลับหลังไปพูดกันลับหลังคุณมีความกล้าหาญเหมือนเด็กๆไหมที่คุณจะพูดต่อสาธารณะถึงปัญหาของประเทศอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยคุณมีความกล้าหาญเหมือนเด็กเหล่านี้ไหมผมว่าเราต้องมองตรงนี้แล้วว่าเด็กบางคนเนี่ยนะครับถ้าเขาจะมีกิริยา วาจาอะไรที่ดูไม่น่ารักอันนั้นก็เป็นความรับผิดชอบส่วนตัวของเขาแต่มันก็ไม่ได้ทำให้สิ่งที่เขาพูดเขาแสดงเนี่ยในความเห็นของผมมันเสียหายอะไรเลย ผมว่ามันเป็นเรื่องผลประโยชน์ ส่วนบุคคลแล้วก็นั่นแหละนะตัวตนที่แท้จริงของเขาในอดีตสมัยที่เขาเป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยครับที่เขาเคยต่อสู้ทางการเมืองเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเขาอาจจะ ตกกระไดพลอยโจรบางคนนะหรือว่าตามเพื่อนหรือมันเป็นแฟชั่นในขณะนั้นเพราะจริงๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีอุดมการณ์มั่นคงอะไรพอการเวลามันเปลี่ยนเขาเข้าสู่อำนาจเขาเข้าไปสู่ผลประโยชน์เขามีสถานะทางสังคมที่เขาคิดว่าถ้าเขาจะต้องออกมาทำอะไรแบบน้องๆในขณะนี้เขาจะต้องสูญเสียสถานภาพทางสังคมไปเพราะตอนนี้เขาอยู่ในสถานภาพทางสังคมที่ได้เปรียบคนทั้งประเทศเขาก็ไม่อยากจะเสียสถานภาพทางสังคมนั้นไปเนี่ยเขาก็ต้องไปยืนตรงกันข้ามกับสิ่งที่เด็กรุ่นใหม่ในขณะนี้กำลังเรียกร้องแต่ถ้าใครเนี่ยที่เขายังมีอุดมการณ์มั่นคงนะที่เขาเข้าใจแล้วก็เขารู้ปัญหาของประเทศอย่างแท้จริงแล้วเขาก็ไม่แคร์เลยครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเขาพร้อมที่จะต่อสู้เพราะเขาก็ต่อสู้มาตลอดชีวิตของเขาอยู่แล้วอะแล้วยิ่งตอนนี้มีน้องๆออกมานำการต่อสู้เขาไม่ต้องไปเหนื่อยเหมือนกับในอดีตเขาก็ต้องสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่เต็มที่แหละครับแต่ไอ้คนที่มันไม่สนับสนุนก็มันก็เป็นเรื่องของเขามันเป็นสิทธิเป็นเสรีภาพส่วนบุคคลของเขาซึ่งสังคมก็จะเห็นเองตัวตนที่แท้จริงของคนเหล่านั้น มันมีมาตลอด มันไอ้วาทกรรมกล่าวหากันนะวาทกรรมเพื่อทิ่มแทงกันเพื่ออะไรก็เพื่อทำลายฝ่ายตรงข้ามกับตัวเองเท่านั้นแหละแต่ถามว่าไอ้คนที่คุณพูดเนี่ยหรือแม้แต่ตัวคนพูดเองเนี่ยคุณเป็นคนชาติไหนคุณเป็นคนไทยด้วยกันไหมทำไมคนไทยด้วยกันไม่มามองความคนไทยด้วยกันทำไมไม่มามองเรื่อง เราจะมาพูดกันอย่างตรงไปตรงมาว่าอะไรอะไรที่ควรจะแก้ไขทำไมคุณไม่ยอมรับความคุณจะปกป้องอย่างไม่ลืมหูลืมตาเพียงแค่ คุณบอกว่าอันนี้แตะไม่ได้อันนี้ปรับเปลี่ยนไม่ได้อันนี้ปฏิรูปไม่ได้อย่างเนี้ยแล้วคุณไม่คิดเหรอว่าประเทศเนี่ยมันต้องการการเปลี่ยนแปลงเราต้องเปลี่ยนแปลงได้แล้วเพราะมิฉะนั้นเนี่ยนะเราก็จะไม่สามารถอยู่โลกปัจจุบันเขาได้ประเทศต่างๆนี่เขาเปลี่ยนแล้วแต่เรายังคุณยังจะ อยู่อย่างนี้เหรอคุณอยากจะอยู่ในสังคมแบบนี้เหรอ แล้วคุณจะไปแข่งขันกับใครเขาได้ในโลกนี้ประเทศเพื่อนบ้านน่ะคุณไปดูสิเขาไปถึงไหนแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเขาตามหลังเราเนี่ยหลายปีนะเขาตามหลังเราเนี่ยเป็น10ปีบางประเทศตามหลังเราเนี่ยหลายสิบแต่ตอนนี้เพียงแค่6ปี7ปีที่ผ่านมาเนี่ยหลายประเทศเนี่ยเขาเริ่มแซงเราแล้วนะหลายประเทศเริ่มมาตามติดๆแล้วแล้วคุณยังจะมาทะเลาะกันคุณยังจะมาขัดแย้งกันคุณยังไม่มาร่วมมือกันพัฒนาประเทศนะครับให้มันเจริญก้าวหน้าเพื่อแข่งขันกับนานาชาติไม่ต้องไปแข่งขันระดับโลกหรอกแข่งขันเฉพาะภูมิภาคนี้แหละอาเซียนเนี่ยนะคุณต้องเอาชนะเพื่อนบ้าน รอบตัวเรานี่ให้ได้ซะก่อนเถอะผมยังไม่ได้คิดว่าอยากจะให้ประเทศเราไปแข่งกับ <laughs> นานาชาติทั่วโลกเขาเลยต้องมาช่วยกันดีกว่าผมว่านาทีนี้นะครับอะไรที่มันจะทำให้ประเทศเราเนี่ยนะครับรอดพ้นจากวิกฤตทุกอย่างเนี่ยการเมืองสังคมเศรษฐกิจเราจะต้องมาช่วยกันปฏิรูปหลายอย่างเลยนะปฏิรูประบบราชการนี่สำคัญเลยนะปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมทั้งระบบตำรวจอัยการศาลปฏิรูปกองทัพกล้าไหม ถ้าสามารถทำ3เรื่องนี้ได้เนี่ยผมบอกให้เลยมันจะตัดวงจรอุบาทผมจะทำเนี่ยผมบอกไว้เลยผมจะทำ3เรื่องนี้แหละเดี๋ยวคุณคอยดูต่อไปเร็วๆนี่แหละผมจะทำ3เรื่องนี้แล้วจะทำในอีกบทบาทหนึ่งวันนี้ผมบอกไว้เลย <laughs> เดี๋ยวสังคมไทยจะเห็นอีกบทบาทหนึ่งของผมที่ผมจะทำ3เรื่องนี้ การนองเลือดจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อผู้นำผู้มีอำนาจต้องการให้เกิดฟังผมไว้เลยการนองเลือดจะเกิดขึ้นจากประชาชนไม่ได้บอกให้เลยประชาชนไม่สามารถที่จะเป็นคนจุดชนวน ให้เกิดการนองเลือดในประเทศได้ผู้นำเท่านั้นผู้ปกครองเท่านั้นเป็นคนทำให้เกิดการนองเลือดขึ้นในประเทศไปดูประวัติศาสตร์ได้เลยทุกประเทศเป็นอย่างนี้ทั้งหมดผู้นำผู้ปกครองนั่นแหละเป็นเงื่อนไขสำคัญเป็นตัวสำคัญเลยที่จะทำให้เกิดการนองเลือดเกิดสงครามกลางเมืองเกิดจลาจลวุ่นวายขึ้นในประเทศผู้นำผู้ปกครองเท่านั้นที่เป็นต้นเหตุที่แท้จริงและเขานั่นแหละจะเป็นคนที่จะถอดชนวนความรุนแรงลงได้ถ้าเขายอมถอยออกจากอำนาจโดยดี พอเถอะผมว่าคุณพอได้แล้วเพราะว่าคุณเนี่ย ก็ได้เข้ามาทำความเสียหายความหายให้กับประเทศนะมาหลายปีแล้วมันมากไปแล้วนะผมอยากให้คุณถอยออกไปดีกว่านะก่อนที่คุณจะไม่มีแผ่นดินอยู่